ขอกราบสวัสดีครับ คนชนบทครับ ช่องเล็กๆของคนชนบทครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินข้าวกับพราหมูนะครับ แล้วก็มีแกงเห็ดนะครับผม แกงเห็ด แกงเห็ดแซ่บๆกันครับผมพี่น้อง ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจคนชนบทด้วยครับ มาแซ่บๆมื้อครับผม โอ้ แต่ว่าก่อนอื่นขาดบ่ได้ครับผม น้ำเก๊กฮวย <coughs> มาแซ่บๆคนชนบทครับ บรรยากาศมื้อนี้หลังฝนตกครับผม บ้านเฮา น้อง แล้วก็มีผักติ้วนะครับผม ผักติ้วงามๆเลย ซดน้ำแกงเห็ด พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ทุกการรับชมนะครับ ขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจคนชนบทด้วยครับผม นี่พราหมูครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้องครับ ข้าวบ่ได้อุ่น <laughs> กินข้าวเย็นครับ มื้อนี้คนชนบท ซดน้ำแกงเห็ดครับ ครับ ครับ ฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์ด้วยครับผม ช่องเล็กๆของคนชนบทครับ โอ้ พราหมูพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนใหญ่หลาย <laughs> แซ่บหลาย ผักติ้วนะครับ แซ่บหลาย เลิกงานก็ค่ำครับมื้อนี้ <laughs> คนชนบท ซดน้ำแกงเห็ด ขนาดพี่น้องเอ้ย ช่วยพี่น้องช่วยเชียร์ด้วยครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม <coughs> มาเบิ่งกันว่าคนชนบทสิมีหยังให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับผม โอ้ มื้อนี้แซ่บหลายครับ <laughs> คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ผักติ้วครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับผม หลังเลิกงาน ซดน้ำแกงเห็ดครับ โอ้ย คักขนาดพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง <coughs> กะสำหรับคลิปนี้คนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจคนชนบทด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ โอ้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจคนชนบทนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับคลิปนี้คนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนนี้นะครับผม ขอบคุณครับ